ฉันชื่อบัวผัน หลังจากหายหน้าไปจากหมู่บ้านเกือบ5 ปีฉันก็ต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งเพราะพ่อเริ่มป่วยหนักขึ้นเรื่อยๆ จนแม่โทรมาบอกว่าพ่อไม่ค่อยเหมือนเดิมทั้งน้ำเสียงของแม่ทั้งความเงียบที่ตามมา มันทำให้หัวใจฉันเต้นแรงแบบไม่รู้สาเหตุ ฉันกลับมาถึงหมู่บ้านตอนเย็นแก่ๆช่วงที่ท้องฟ้ากำลังเปลี่ยนสีเป็นส้มหม่นๆบ้านยังเป็นบ้านไม้ยกพื้นเดิมกลิ่นควันจากเตากบที่เริ่มร้องรับยามค่ำ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแต่ความรู้สึกกลับไม่เหมือนเดิมเลย พ่ออยู่ในห้องนอนเดิมของท่าน ร่างซูบผอมและดวงตาเหมือนคนอดนอนหลายวัน แม่บอกว่าพ่อละเมอทั้งคืน บางทีก็ตื่นผวาเหมือนเห็นอะไรซ่อนอยู่ในมุมมืด คืนนั้นฉันนั่งมองจันทร์เต็มดวงผ่านหน้าต่าง ลมเย็นพัดจนหน้าต่างไม้สั่นคลอน ฉันคิดว่าจะเป็นคืนแรกที่ฉันจะได้พักแต่กลับกลายเป็นคืนที่ไม่เหมือนที่เคยอยู่บ้านเลย เสียงมันดังขึ้นตอนเกือบเที่ยงคืน ก่อน เสียงคำรามแหลมลึกเหมือนเสือ แต่ไม่ใช่เสือธรรมดา มันดังมาจากยอดไม้ เหมือนสัตว์ตัวใหญ่อยู่เหนือหัวของเรา ฉันสะดุ้งจนหัวใจแทบหลุด แม่ที่กำลังจะเดินไปห้องน้ำถึงกับหยุดนิ่ง พ่อ พ่อที่เหมือนร่างหมดแรงเมื่อเย็นนี้ กลับสะดุ้งเฮือกและร้องออกมาเบาๆ มันยังไม่ไป ฉันมองหน้าแม่ แม่หลบสายตาเหมือนรู้บางอย่างแต่ไม่อยากพูด เสียงคำรามดังต่ออีกครั้ง ชัดใกล้ เหมือนอะไรบางอย่างกำลังมองเราจากข้างบ้าน หมู่บ้านเหมือนหยุดหายใจ แม้แต่สุนัขยังไม่เห่า มีเพียงลมเย็นที่พัดกลิ่นดินเปียกมาจากป่าช้าเก่าที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน ที่นั่น คนเฒ่าคนแก่เรียกว่าที่อยู่ของเสือสมิง ตอนเด็กๆฉันเคยได้ยินเรื่องเล่าแต่ไม่เคยคิดว่าจะได้ยินเสียงอะไรแบบนี้ด้วยตัวเอง รุ่งเช้ามีคนตะโกนจากท้ายหมู่บ้าน เสียงสุนัขร้องโหยโหยไม่หยุด ฉันกับแม่รีบเดินตามชาวบ้านไปที่ป่าลึกด้านหลังวัด และที่นั่น พวกผู้ชายกำลังยืนล้อมอะไรบางอย่าง มันคือร่างของลุงกลมชายวัยกลางคนที่ทุกคนรู้จักดี ร่างเขาถูกขย้ำจนเละ กระดูกซี่โครงโผล่ออกมาเหมือนกระดาษชำรุด แผลเหมือนถูกสัตว์ใหญ่กัดและลากถูไปตามพื้นดิน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือ บนต้นไม้เหนือศพมีรอยข่วนลึกเป็นทางยาวเหมือนเล็บสัตว์ แต่สูงเกินกว่าที่เสือจะปีนขึ้นไปถึง สูงจนคนธรรมดายืนเอื้อมก็ไม่ถึงเหมือนกัน เสือใหญ่แน่ๆ ลุงเคนพูด คนเฒ่าชอบล่าเห็นอะไรก็มักโยนความผิดให้สัตว์ป่าก่อนเสมอ แต่ยายเผินคนทรงผีของหมู่บ้านกลับส่ายหน้า ดวงตาของแกขุ่นมัวเหมือนคนเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ไม่ใช่เสือธรรมดา เสือสมิงมันกลับมาแล้ว คำของแกทำให้ขนที่ต้นคอฉันลุกชัน และทำให้บรรยากาศรอบศพราวกับเย็นลงในทันที ผู้ต้องสงสัยคนแรก ลุงเคน ลุงเคนเดินเข้าออกป่าเป็นว่าเล่น ไม่มีใครรู้ว่าแกไปเจออะไรมา แต่บางคืนตอนเด็กๆฉันเคยเห็นแกกลับมาพร้อมคราบเลือดที่ไม่รู้ว่าเป็นของอะไร เขาเคยบอกว่า ถ้าเสือสมิงมีจริงกูยิงมันไปนานแล้ว แต่คืนนี้ แววตาแกไม่เหมือนคนที่มั่นใจแบบนั้นเลย เหมือนแกกลัวอะไรบางอย่างกำลังจะกลับมาเล่นงาน ผู้ต้องสงสัยคนที่สอง พี่เวก พี่เวกเป็นหนุ่มรูปหล่อแต่ไม่สุงสิงกับใคร ชอบออกจากบ้านกลางคืน กลับเช้าเป็นประจำ ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหนทำอะไร แม้แต่แม่เขายังตอบไม่ตรงกันเวลาใครถาม เมื่อคืน บางคนบอกว่าเห็นเงาคล้ายคนเดินสองขาแต่ก้มมากผิดปกติ ท่าทางเหมือนสัตว์มากกว่าคน เงานั้นอยู่ทางเดียวกับบ้านพี่เวก แต่ไม่มีหลักฐาน มีแค่เสียงลือเสียงคุยและความกลัวที่เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ ผู้ต้องสงสัยคนที่สามยายเผิน คนทรงที่ชอบเตือนชาวบ้านเสมอว่า เสือยังไม่ไปไหน มันรอเวลา หลายคนมองว่าแกชอบขู่ให้คนกลัว แต่วันนี้ แกนิ่ง แกสีหน้าซีด แกเหมือนรู้ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันเห็นแกมองป่าช้าเก่า ดวงตาแกสั่นเหมือนคนกำลังต่อสู้กับความลับที่ไม่อยากพูด คืนนั้น พ่อหลับแต่ไม่มีความสงบในใบหน้าเลย หายใจแรงเหงื่อแตก เหมือนกำลังสู้กับอะไรบางอย่างในฝัน ฉันนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียง ช่วงที่พ่อกำลังกระสับกระส่าย พ่อก็พูดประโยคหนึ่งออกมาอย่างชัดเจน อย่าให้มันกลับมา อย่าให้มันกลับมาอีก ฉันขนลุกทันที มันคือใครครับพ่อ ฉันถามเบาๆ แต่พ่อไม่ตอบ พ่อแค่หลับตาแน่นเหมือนถูกกดไว้โดยความกลัวที่มาจากอดีตอันมืดมิด ความกลัวที่ฉันไม่เคยรู้ และไม่เคยคิดว่าจะได้พบเจอกับมันด้วยตัวเอง คำละเมอของพ่อ เสียงคำรามเมื่อคืน ศพของลุงกลม รอยข่วนบนต้นไม้สูง ผู้ต้องสงสัยทั้งสามคน ทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยงกัน เหมือนบางอย่างกำลังฟื้นตื่นจากป่าช้าเก่า และกลับมาทักทายหมู่บ้านอีกครั้ง ฉันรู้สึกได้เลย คืนนี้จะไม่ใช่คืนสุดท้ายที่ได้ยินเสียงคำรามนั้นแน่นอน และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือฉันเริ่มรู้สึกว่ามันกำลังมองฉันอยู่จากป่ามืดนอกหน้าต่าง คืนหลังจากพบศพลุงกลมหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเหมือนถูกความกลัวกดทับไว้จนหายใจติดขัด ทุกบ้านปิดประตูเร็วกว่าปกติไฟสลัวสลัวในบ้านแต่ละหลังส่องออกมาเหมือนจุดเล็กๆท่ามกลางความมืดใหญ่ที่เคลือบคลานเข้ามา กระทั่งเช้าวันถัดมามีเสียงกรีดร้องจากวัดร้าง ฉันกำลังต้มน้ำให้พ่อกินยา อยู่ๆก็ได้ยินเสียงร้องจากท้ายหมู่บ้านดังลั่นจนแม่สะดุ้งทำขันน้ำหล่นแตก เกิดอีกแล้ว ตายอีกแล้วบัว แม่พูดเสียงเบาแต่สั่นจนฉันเย็นวาบไปทั้งตัว ฉันกับแม่รีบตามชาวบ้านไปที่วัดร้าง วัดที่ถูกปล่อยทิ้งมานานกว่า10 ปีไม่มีใครกล้าเข้าไปเพราะเขาว่าเงียบผิดปกติแม้เวลากลางวัน แต่สิ่งที่รออยู่ตรงลานวัดร้างทำให้หัวใจฉันเหมือนหยุดเต้นไปครู่หนึ่ง ร่างของพ่อครองชายวัย50ผู้มีลูกเมียอยู่ท้ายหมู่บ้านนอนแนบพื้นดินเก่าๆ เสื้อขาดรุงริ่ง แผ่นหลังมีรอยกัดเหมือนกรงเล็บสัตว์ขนาดใหญ่ และเลือดที่สาดกระเซ็นไปทั่วพื้นอิฐเก่าของวัดดูแข็งตัวเป็นสีน้ำตาลดำ แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือ รอบศพมีรอยเท้าปะปนกัน รอยหนึ่งคือรอยเท้าเสือขนาดใหญ่ผิดปกติ อีกรอยหนึ่งคือรอยเท้าคนเดินวนอยู่รอบร่าง เหมือนคนกับสัตว์เดินด้วยกัน หรือไม่ก็เป็นร่างเดียวที่สามารถเป็นได้ทั้งสองอย่าง ลุงเคนที่เป็นคนเจอศพคนแรกเดินวนไปมาพร้อมถือปืนลูกซองในมือ หน้าแกซีดเหงื่อท่วมทั้งตัว เมื่อคืนกูเห็นเองกับตา มันเดินสองขาแต่มันหายใจเสียงเหมือนสัตว์ ลุงเคนพูดเสียงสั่นดวงตาลอยเหมือนยังเห็นภาพนั้นอยู่ แต่บางคนเริ่มสงสัย บางคนมองลุงเคนเหมือนจะถามว่า ลุงเห็นจริงๆ หรือว่าเจออะไรมากกว่านั้น ตอนสอบถามแต่ละคนให้ข้อมูลไม่เหมือนกันเลย พี่เวกยืนกอดอกอยู่ท้ายกลุ่มสีหน้าเรียบเฉยเกินเหตุ เขาบอกว่าเมื่อคืนไม่ได้ออกไปไหนอยู่บ้านตลอด แต่ตอนชาวบ้านไปถามแม่ของเขา แม่กลับทำหน้าฉงนแล้วพูดว่า เอาก็เห็นเดินออกไปตอนหัวค่ำไม่รู้ไปไหนนี่ลูก ทุกคนหันมามองพี่เวกเป็นตาเดียวกัน เขาเม้มปากแน่นเหมือนกลั้นอารมณ์ แม่จำผิด ผมอยู่บ้าน เสียงเขานิ่งเกินปกติ เหมือนคนพยายามปิดบังอะไรบางอย่าง ฉันมองมือเขา เล็บยาวกว่าปกติ และมีดินติดตามซอกเล็บเหมือนเพิ่งขุดอะไรบางอย่าง หลังจากพบศพที่สอง คนเริ่มแตกตื่นบางคนเสนอให้ย้ายไปนอนรวมกันที่ศาลากลางหมู่บ้าน แต่ยายเพิ่นกลับพูดว่า ต้องทำพิธีเรียกผีเสือ ต้องรู้ว่ามันคือใคร คำว่าใครทำให้หลายคนขนลุก เพราะมันหมายความว่า เสือสมิงคือตัวคน ไม่ใช่สัตว์ธรรมดา ชาวบ้านเตรียมเครื่องเซ่นกลางลานวัด จุดเทียนและโยงสายสิญจน์ยายเพิ่นเริ่มนั่งสมาธิท่องคาถาเสียงสั่นๆ แต่ยังไม่ทันเริ่มพิธีเต็มตัว ยายก็สะดุ้งเฮือกตาเหลือก แล้วทรุดลงเป็นลมเหมือนถูกอะไรบางอย่างดึงออกจากร่าง เทียนทุกเล่มดับพร้อมกัน ทั้งที่ไม่มีลม คนที่อยู่ในพิธีพากันร้องและวิ่งหนี เหมือนมีเงาบางอย่างผ่านหลังคาวัดไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครกล้าพูดว่ามันคืออะไร แต่ทุกคนได้ยินเสียงหายใจเหมือนสัตว์ขนาดใหญ่ ลอยอยู่เหนือหัว ในคืนเดียวกันนั้น ฉันกลับมานั่งเฝ้าพ่อที่ห้อง ห้องพ่อมีกลิ่นประหลาด กลิ่นสาบเหมือนสัตว์ใหญ่เปียกน้ำ ลอยโอนอยู่ทั่วห้อง ทั้งที่ประตูหน้าต่างล็อกอย่างแน่นหนา ฉันยิ่งแน่ใจว่าเมื่อคืนมันเข้ามาใกล้กว่าที่คิด พ่อนอนตะแคงหันหน้าเข้ากำแพง หายใจหนักและหอบ เหมือนคนที่กำลังจะหมดแรง ฉันเดินเข้าไปเช็ดเหงื่อที่หน้าผากพ่อ ระหว่างที่ขยับหมอน ฉันเห็นบางอย่างติดอยู่ตรงข้างเตียง เส้นขนยาว สีดำสนิท หยาบเหมือนขนสัตว์แต่ยาวกว่าปกติ ฉันหยิบขึ้นมาดู มือสั่นจนแทบถือไม่อยู่ มันไม่ใช่ขนคน ไม่ใช่ขนหมา ไม่ใช่ขนเสือธรรมดา พ่อ นี่มันของอะไรคะ ฉันถามพ่อเสียงเบา พ่อหันมามองฉัน ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เหมือนกลัวว่าฉันจะรู้ความจริงบางอย่างที่เขาปิดมานาน แต่คำตอบของพ่อกลับเป็นเพียง อย่าถามเลยบัว มันยังไม่ถึงเวลา เสียงพ่อสั่นจนฉันแทบไม่อยากฟังต่อ เหมือนพ่อกำลังซ่อนความจริงที่อันตรายที่สุดของบ้านหลังนี้เอาไว้ ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มพันกันยุ่งเหยิงไปหมด ศพสองศพตายในคืนติดกัน รอยเท้าคนรอยเท้าเสือปะปน แต่ไม่มีใครพูดความจริง พี่เวกโกหกว่าอยู่บ้าน ยายเพลินถูกบางอย่างขัดขวางจนทำพิธีไม่ได้ ลุงเคนเห็นร่างเดินสองขาหายใจแบบสัตว์ พ่อฉันพูดเลี่ยงๆเหมือนมีอดีตเกี่ยวข้องกับเสือสมิง เส้นขนดำปริศนาโผล่ใต้เตียงพ่อ และกลิ่นสาบสัตว์ที่เข้ามาในบ้านทั้งที่ประตูลับ ทุกอย่างดูเหมือนบอกว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เสือสมิงธรรมดา แต่เป็นสิ่งที่มีคนเกี่ยวข้อง มีอดีตเกี่ยวกัน และตอนนี้กำลังกลับมาไล่ล่าคนในหมู่บ้านทีละคน และฉันรู้สึกได้ชัดเจน สิ่งนั้นกำลังเข้ามาใกล้บ้านของฉันขึ้นเรื่อยๆ คืนที่สามของเหตุการณ์ประหลาด เหมือนหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเริ่มอยู่ไม่เป็นสุข ข้าวปลาแทบไม่ได้ตกถึงท้องใครเดินผ่านกันก็เหลียวซ้ายขวาเหมือนต้องการหาทางหนีตลอดเวลา แต่คืนนั้นความกลัวเริ่มกลายเป็นความจริงที่ไม่มีใครอยากยอมรับ เด็กชายคนหนึ่ง กับเรื่องที่ผู้ใหญ่ทุกคนบอกว่าเพ้อเจ้อหลังศพสองศพพบในคืนติดกันหมู่บ้านจัดเวรยามกลางดึกเด็กๆถูกสั่งให้อยู่บ้านห้ามเดินเพ่นพ่าน แต่เนมเด็กชายอายุ10 ขวบกลับวิ่งร้องให้มาหาลุงผู้ใหญ่บ้านตอนเกือบเที่ยงคืนหน้าตาตื่นราวกับเห็นปีศาจหนูเห็นพี่เวก พี่เวกเดินสี่ขาอยู่ข้างลานยุ้งข้าว ทุกคนเงียบกริบ แล้วก็โหระอย่างไม่กล้าเชื่อความจริง ไอ้เนมมึงฝันกลางวันหรือไงไอ้เวกมันตัวเท่าควายเหรอจะมาเดินสี่ขา แต่เนมยังยืนกราน เสียงสั่น ตัวสั่น น้ำตาไหลพราก หนูเห็นจริงๆครับมันตัวดำ หัวก้มต่ำ มองหนู ตาแดงเหมือนไฟ ผู้ใหญ่จับแขนเขาไว้ พยายามปลอบว่าแค่ตาฝาดแต่เด็กยืนยันหนักแน่น จนแม่ของเนมต้องพากลับบ้าน โดยที่สีหน้าของแม่เองก็เริ่มไม่มั่นใจว่า ลูกตัวเองโกหกจริงหรือไม่ ฉันที่ยืนฟังอยู่เผลอหายใจติดขัด เพราะคำว่าตาแดงทำให้ฝันเมื่อคืนของฉันผุดขึ้นมาอีกรอบ ตอนเช้ามืดชาวบ้านบางคนได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรคุ้ยเขี่ยอยู่ท้ายหมู่บ้านเลยตามไปดู นั่นทำให้ทุกคนพบว่าลุงเคนเก็บของบางอย่างไว้ในกระท่อมล่าสัตว์เก่าๆ มันคือ หนังสัตว์สีดำไม่เกรียมบางส่วน ฉีกเป็นชิ้นๆมีกลิ่นเหม็นสาบแปลกๆ มีคนกระซิบว่า นั่นมันหนังเสือหรือเปล่า หรือหนังของพวกเสือสมิง ลุงเคนรีบแย่งกลับไปทันทีสีหน้าเครียดเหมือนคนปกป้องความลับ ของเก่าว่า ของล่าที่เก็บไว้นานแล้ว แต่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนว่าลุงเคนมีของแบบนั้นอยู่ มุมหนึ่งของฉันรู้สึกได้ รอยข่วนบนประตูบ้านเมื่อคืน กลิ่นสาบสัตว์ที่ลอยอยู่ในห้องพ่อ เส้นขนดำข้างเตียง มันเริ่มเชื่อมโยงกันแบบที่ฉันไม่อยากคิด หลังฟื้นจากลมเมื่อคืนก่อนยายเผินยืนยันจะทำพิธีอีกครั้ง กลางค่ำคืนนั้น ชาวบ้านมารวมตัวกันที่ลานวัดร้าง เทียนนับสิบเล่มถูกจุดขึ้น เสียงบทสวดดังสะท้อนในวัดเงียบ ยายเผินลืมตาช้าๆ สีหน้าเคร่งเครียดผิดปกติ มันไม่ได้อยู่ในป่าแล้ว มันก็อยู่กับคนหนึ่งคนในหมู่บ้านนี้ เสียงลมวูบเดียวพัดผ่านทำให้เทียนเกือบดับ เด็กหลายคนร้องไห้ คนแก่กุมมือภาวนา ทุกสายตาหันไปมองกันและกัน เหมือนกำลังสงสัยว่า ใครกันที่มีเสือสมิงสิงอยู่ ผู้ชายบางคนหันไปมองพี่เวก บางคนหันไปมองลุงเคน บางคนมองแม้กระทั่งพ่อของฉัน ที่ในช่วงนี้อาการหนักขึ้นเรื่อยๆ แต่ยายเผินไม่พูดชื่อใคร เพียงส่ายหัวเหมือนพูดต่อไม่ได้ เหมือนมีบางอย่างขัดขวางอีกครั้ง บัวผันเริ่มฝันเห็นดวงตาแดงในความมืด คืนนั้นฉันไม่สามารถข่มตาหลับได้ แต่สุดท้ายก็เผลอหลับไปเพราะความเหนื่อยล้า และฉันฝันเหมือนจริงจนฉันไม่แน่ใจว่าฝันหรือเป็นเหตุการณ์จริง ฉันยืนอยู่หน้าบ้าน หมอกหนาปิดทุกอย่าง เงาต้นตาลสั่นไหวเหมือนมีชีวิต จากในหมอก มีเสียงหายใจดังฟืดฟืดเหมือนสัตว์ใหญ่ แล้วดวงตาสีแดงคู่หนึ่งก็เปิดขึ้น กลางความมืดสนิท มันจ้องฉันนิ่ง นาน จนฉันขยับไม่ได้แม้แต่ปลายเล็บ ก่อนจะได้ยินเสียงคำรามต่ำๆ เหมือนกำลังบอกว่ามันรู้แล้วว่าฉันคือใคร ฉันสะดุ้งตื่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา และประตูหน้าบ้านมีรอยข่วนลึก3 รอย เหมือนมีอะไรใช้กรงเล็บลากขูดเมื่อคืน พ่ออาการหนักราวกับต้องสู้อยู่กับบางสิ่ง ยิ่งหลายคืนผ่านไปพ่อก็ยิ่งแย่ลง เขาหอบแรง เหงื่อท่วม ละเมอทั้งคืน บางครั้งเขาพูดคนเดียวว่า มันมาอีกแล้ว อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา มือพ่อสั่นจนฉันต้องจับไว้ แต่สิ่งที่ทำให้ฉันหนาวไปทั้งตัวคือ ข้อมือพ่อมีรอยข่วนจางๆเป็นลายเดียวกับประตูบ้าน ทั้งที่ฉันล็อกบ้านทุกคืน และพ่อก็ไม่ได้ออกจากห้องเลย หรือมันเข้ามาเอง ฉันอยากจะถามพ่อให้รู้เรื่อง แต่พ่อเหมือนกำลังต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น เหมือนต้องยับยั้งอะไรบางอย่างภายในตัวเอง ที่พยายามออกมาเวลาพระจันทร์ส่องถึง ปมเริ่มชัดขึ้น และคำเตือนที่ทำให้ฉันขนลุกจนไม่อยากขยับ คืนนั้นพ่อเรียกฉันเข้าไปใกล้ เขากุมมือฉันแน่นจนเจ็บ และกระซิบเสียงแผ่วแต่หนักแน่น บัว อย่าออกไปตอนกลางคืน ถ้ามันเรียกชื่อ อย่าตอบเด็ดขาด ฉันกลืนน้ำลายแทบไม่ลง ทำไมพ่อถึงรู้ว่ามันเรียกชื่อได้ หรือพ่อเคยเจอ หรือพ่อรู้ตัวตนของมันอยู่แล้วคำเตือนนั้นทำให้ฉันเริ่มสงสัยอย่างช่วยไม่ได้ว่า สิ่งที่สิงคนในหมู่บ้าน อาจอยู่ใกล้ฉันกว่าที่คิด และบางทีอยู่ในบ้านหลังนี้เอง ลมเย็นๆจัดพัดสู้ผ่านยอดไม้ตอนโพล้เพล้พระอาทิตย์กำลังจะลับไปหลังเขา หมู่บ้านจมอยู่ในเงาแดงหม่นทุกคนรวมตัวกันที่ลานวัดร้าง เหมือนจำใจต้องเผชิญหน้าอะไรบางอย่างที่ไม่อยากเชื่อว่ามีอยู่จริง คืนนี้ มันต้องโผล่แน่ใครสักคนพึมพำลุงเคนถือปืนแก๊ปเก่าๆมือสั่นน้อยๆแต่สีหน้าแข็งกร้าว พี่เวกยืนเงียบอยู่ริมเงาไม้เหมือนหลบสายตาคน ยายเผินนั่งบนเสื่อผูกเชือกข้อมือเตรียมทำพิธีเรียกผีเสือ บัวผันยืนข้างพ่อที่นั่งบนเก้าอี้ไม้เก่าแววตาพ่อดูหวาดระแวงอย่างไม่เคยเห็นมาก่อน เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงกลุ่มคนเกือบทั้งหมู่บ้านเดินเข้าไปในป่าช้าเก่าพร้อมไฟฉายและคบเพลิง แม้แต่เสียงใบไม้ก็เงียบผิดปกติเหมือนทั้งป่ากลั้นหายใจรออะไรบางอย่าง เงาดำที่ไม่ใช่สัตว์และไม่ใช่คน จู่ๆเสียงหวีดหวิวก็ดังลาดขึ้นมาจากยอดไม้เสียงเดียวกับที่บัวผันเคยได้ยินคืนแรก แต่ครั้งนี้มันใกล้กว่าและต่ำกว่าเหมือนสัตว์ขนาดใหญ่สั่นสะท้าน อยู่ข้างหน้าลุงเคนร้อง เงาดำใหญ่โตพุ่งแทรกผ่านลำไม้หลายต้นอย่างรวดเร็วผิดธรรมชาติ มันไม่ส่งเสียงเท้าไม่หักกิ่งไม้สักกิ่งทั้งที่รูปร่างสูงใหญ่เหมือนเงาสัตว์กับคนผสมกัน บัวผันตัวแข็ง เสียงพ่อกระซิบแผ่วๆจากด้านหลัง นั่นล่ะ มันมาแล้ว ลุงเคนวิ่งนำหน้าแต่เพียงไม่กี่นาทีเสียงปืนแผดดังในป่าตามด้วยเสียงร้องโหยหวน บัวผันกับคนอื่นๆวิ่งไปหา พบลุงเคนล้มจมกองใบไม้หน้าอกข้างหนึ่งมีรอยฟันยาวเหมือนถูกกัดแต่ลำแขนกลับมีรอยนิ้ว เหมือนมนุษย์บีบจนเขียวคล้ำ ลุงเคนหอบหายใจพูดทั้งที่เลือดไหลออกมามาก มันไม่ใช่เสือ มันคือคน แต่ไม่ใช่คนแล้ว ขณะทุกคนกำลังแตกตื่นเสียงกิ่งไม้ด้านหลังแตกกรอบแกรบเหมือนมีคนวิ่งหนี ไฟฉายส่องตามไปเห็นเงาผู้ชายวิ่งออกจากป่าไปทางลำธาร พี่เวก หยุดก่อน บัวผันตะโกนใส่ แต่เขาหายไปในความมืด ยิ่งค้นหา ก็ยิ่งพบแต่หลักฐานที่ทำให้เขาถูกกล่าวหา เสื้อของพี่เวกถูกพบซ่อนในพงหญ้า ทั้งตัวเปื้อนเลือดจนแดงฉาน กลิ่นคาวยังสดเหมือนเพิ่งเปื้อนมาเมื่อไม่นาน ชาวบ้านหลายคนเริ่มคุมอารมณ์ไม่อยู่ มันต้องเป็นไอ้เวกแน่แล ใช่ มันตัวสูงเหมือนเงาที่เห็นเมื่อกี้เลย ความหวาดกลัวกลายเป็นความเกลียดทันที ทุกคนพร้อมใจปักใจเชื่อว่าพี่เวกคือเสือสมิง แต่บัวผันไม่แน่ใจ ความรู้สึกบางอย่างมันผิดไปหมด พี่เวกแม้จะดูนิ่งๆแต่ไม่เคยทำร้ายใคร บัวผันพาพ่อกลับบ้าน แต่ระหว่างทางพ่อเหมือนกลัวจะไม่มีพรุ่งนี้ให้พูด เขาตัดสินใจเล่าความลับที่เก็บงำมาตลอดชีวิต บัว พ่อเคยเป็นหนึ่งในคนที่ล่าเสือสมิงตัวก่อน เสียงพ่อสั่น ไฟฉายในมือบัวผันก็สั่นตาม พ่อเล่า เมื่อหลายสิบปีก่อนป่าช้าเก่าแห่งนี้เคยมีเสือสมิงจริงๆ มันฆ่าคนในหมู่บ้านหลายศพจนต้องตั้งชุดล่าขึ้นมา พ่อคือหนึ่งในนั้น และพ่อเป็นคนที่ยิงมันตัวสุดท้าย ก่อนมันตายมันไม่ร้องไม่คำราม มันพูดด้วยเสียงที่เป็นทั้งคนทั้งสัตว์ว่า ข้าจะกลับมา แยกเนื้อแยกเลือดของคนที่กล้าฆ่าข้า และลูกของข้าจะสืบเชื้อแทนข้า พ่อเดินซ้ำไปที่ศพมันหลายครั้งแต่ก็ไม่มีสิ่งใดเตือนว่าจะมีลูกของเสือสมิงอยู่ในหมู่บ้าน พ่อไม่รู้ว่ามันแฝงอยู่ในตัวใคร แต่มันต้องอยู่ในหมู่บ้านนี้ และมันกำลังโตขึ้น คืนละนิด บัวผันใจเต้นแรง คำถามใหม่ผุดขึ้นทันที ถ้าพี่เวกไม่ใช่เสือสมิง แล้วลูกของเสือสมิงคือตัวไหนกันแน่ สายตาพ่อที่มองเธอสั่นไหวเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างที่ยังพูดไม่ได้ ปมใหม่ที่ทำให้ทุกอย่างน่ากลัวกว่าเดิม ก่อนพ่อเข้านอนเขาหันมามองบัวผันเหมือนจะฝากชีวิตไว้ แล้วพูดช้าๆ ลูกของเสือสมิง อาจไม่ได้รู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนแล้ว มันอาจถูกปลุกจากความแค้นของแม่มัน และมันอาจใกล้กว่าที่เราคิด คำพูดนั้นทำให้ทั้งบ้านเย็นวาบเหมือนมีเงาเดินผ่าน บัวผันยืนเงียบในความมืด เธอได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นเบาๆนอกหน้าต่าง เสียงหอบต่ำๆ เสียงที่ไม่ใช่สัตว์ และไม่ใช่มนุษย์ เธอเริ่มสงสัยว่า คนที่ถูกกล่าวหาทั้งหมดอาจจะผิดตัวหมดเลย และลูกของเสือสมิง อาจซ่อนอยู่ใกล้ตัวกว่าที่ทุกคนคิด ลมแรงพัดสู้ผ่านยอดไม้เหมือนป่ากำลังเตือนคนทั้งหมู่บ้านว่าคืนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น ชาวบ้านถือคบเพลิงออกตามหาพี่เวกเพราะทุกคนเชื่อว่าคนเงียบๆคนนั้นคือเสือสมิงที่ฆ่าคนไปแล้วหลายศพ บัวผันเดินตามพวกเขาไปทั้งที่ในใจไม่อยากเชื่อเลยว่าเป็นเขา เสียงฝีเท้ากลุ่มใหญ่ดังสะท้อนในป่ามืด แต่เสียงหนึ่งกลับดังชัดเจนกว่า เสียงคำรามต่ำๆลอดผ่านลมเย็นเหมือนเงาตามติด มันอยู่ตรงนี้แหละ ใครคนหนึ่งตะโกน เมื่อไฟฉายหลายดวงส่องไปข้างหน้า ร่างของพี่เวกก็ปรากฏอยู่หลังโขดหิน เสื้อขาดเป็นรอยหนามข่วนทั่วแขน ขาเปลือยเปล่าเลือดประ เขาดูเหมือนไม่ได้นอนมาหลายคืน ลมหายใจหนัก ตาแดงคล้ำแต่ไม่ใช่ตาเสือ เป็นตาคนที่หวาดกลัว ทำไมทำแบบนี้ว่าพี่เวกใครคนหนึ่งตะโกน แกฆ่าคนไปตั้งสองศพ เวกส่ายหัวทันทีเสียงแหบแตกราวกับร้องมานาน ผมไม่ได้ฆ่าใคร ผมหนีมันอยู่ ทุกคืน หลายคนด่าทอเขา บางคนเริ่มคว้าไม้ เหมือนความหวาดกลัวจะเปลี่ยนเป็นความรุนแรงอยู่แล้ว บัวผันร้อง หยุดก่อน พี่เวกทำหน้าแบบนั้นไม่ใช่คนร้ายแน่ แต่ไม่มีใครฟัง ลุงอินก้าวมาข้างหน้ายกมีดพระที่ใช้ล่าเสือขึ้นเหนือหัว คืนนี้ต้องจบ เสียงคำรามที่ไม่มาจากป่าแต่จากบนหลังคา ขณะที่เวกกำลังจะถูกฟาดลง เสียงคำรามดังสะเทือนเหมือนฟ้าผ่า แต่ครั้งนี้ไม่ได้มาจากป่าลึก มันดังจากหลังคาวัดร้างที่ชาวบ้านยืนล้อมอยู่ ทุกคนเงยหน้าพร้อมกัน คบเพลิงสั่นไหวในมือ บนยอดหลังคาไม้ผุๆ มีเงาดำรูปร่างคนแต่ใหญ่กว่า สี่ขางอผิดธรรมชาติ ดวงตาแดงสว่างในความมืด ลมหายใจฟึดฟัดดังเหมือนสัตว์กำลังโกรธจัด บัวผันหัวใจหยุดเต้นไปครู่หนึ่ง เธอรู้สึกได้ทันทีว่านี่คือสิ่งที่ตามหลอกเธอทุกคืน นี่คือเงาที่เดินผ่านหน้าต่างบ้าน นี่คือรอยข่วนบนประตู นี่คือขนสีดำที่ติดข้างเตียงพ่อ และมันไม่ใช่ พี่เวก เงานั้นกระโดดลงมาหนักจนดินสะเทือน ชาวบ้านแตกฮือ บางคนวิ่งหนีบางคนล้มบางคนร้องไห้ ไฟฉายหลายดวงส่องไป เผยให้เห็นหน้าของมันชัดๆ นั่นคือ พ่อของบัวผันเอง เลือดในร่างบัวผันเย็นราวน้ำแข็ง เธอกระซิบเบาๆ พ่อ พ่อของเธอกึ่งยืนกึ่งคุกเข่า หนังตามตัวเปลี่ยนเป็นสีดำเข้ม เล็บยาวแหลม ฟันคมเป็นซี่เหมือนสัตว์ แต่ในดวงตายังมีความเป็นมนุษย์บางส่วนปนอยู่ เหมือนกำลังร้องขอ ยายเผินสุดนั่งกรีดร้อง วิญญาณลูกเสือกลับมาล้างแค้นแล้ว มันเข้าร่างคนที่เคยฆ่าแม่มัน คำพูดนั้นทำให้ทุกอย่างกระจ่างขึ้นในหัวบัวผันทันที พ่อไม่ได้ป่วยธรรมดา เสียงคำรามทุกคืนมาจากห้องพ่อ ขนสีดำที่พบข้างเตียง กลิ่นสาบสัตว์ในบ้าน ฟันเลือดที่ซ่อนในผ้า และเหตุการณ์ฆ่าคน ที่พ่อจำไม่ได้ในแต่ละเช้า ทั้งหมดคือร่องรอยของการกลายร่างทีละนิด พ่อไม่ใช่คนร้าย แต่กำลังถูกกลืนกินจากข้างใน พ่อทำหน้าเจ็บปวดเหมือนต่อสู้อย่างสุดกำลัง เขาหันมามองบัวผันและเสียงที่ออกจากปากเป็นทั้งเสียงคนและสัตว์ประหลาด บัว ฆ่าพ่อที ก่อนที่พ่อจะฆ่าใครอีก บัวผันร้องให้สั่นทั้งตัว หนูทำไม่ได้ หนูทำไม่ได้ เสือสมิงในร่างพ่อเริ่มคำรามอีกครั้ง ร่างกายเริ่มยืดออก สติของมนุษย์กำลังจะหายไปในไม่กี่วินาที ถ้าเขากลายร่างจนหมด ทั้งหมู่บ้านจะไม่มีใครรอด พ่อมองหน้าบัวผันครั้งสุดท้าย เต็มไปด้วยความรักความเสียใจและความสำนึกในบาปเก่า แล้วเขาก็พูดประโยคสุดท้ายในชีวิต เสียงแผ่วเบาอย่างคนกำลังดับลง บอกพ่อที ว่าพ่อไม่ได้ฆ่าคนเพราะใจพ่อ บัวผันร้องให้จนเสียงแตก พ่อไม่ผิด พ่อไม่ใช่สัตว์ พ่อเป็นคนดี พ่อยิ้มเศร้าๆ จากนั้นกระโจนออกไปในป่ามืดอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครทันได้จับ บัวผันวิ่งตามจนสุดเสียงร้อง ตามจนแทบหมดลมหายใจ จนมาถึงหน้าผาสูงที่มองเห็นหมู่บ้านเบื้องล่าง พ่อยืนอยู่ตรงขอบหน้าผา ลมหายใจเป็นเสียงคำรามที่ไม่ใช่คนแล้ว เขาหันมามองเธอในวินาทีสุดท้าย เหมือนจะบอกลาทั้งหมด แล้วพ่อก็กระโดดลงไปเอง ร่างหายไปในความมืดด้านล่าง เสียงกระแทกก้องกังวาน แล้วเงียบสนิท คำสาปแห่งเสือสมิง ถูกหยุดลงด้วยชีวิตของคนที่มันเคยสาป พี่เวกถูกปล่อยตัวชาวบ้านขอโทษเขาด้วยน้ำตา หมู่บ้านกลับสู่ความสงบแต่ไม่มีใครลืมเหตุคืนนั้นได้ บัวผันกลับมาอยู่บ้านต่อ ทุกคืนก่อนนอน เธอจะได้ยินเสียงลมพัดต้นไม้บริเวณป่าช้าเก่า บางคืนเสียงนั้นคล้ายคำรามแผ่วๆ แต่เธอเลือกจะเชื่อว่า มันคือเสียงของพ่อ เฝ้าปกป้องหมู่บ้านที่เขารัก ไม่ใช่เสียงของเสืออีกต่อไป ข้อคิดดีๆจากเรื่องนี้ ความกลัวทำให้คนรีบตัดสิน แต่ความจริง อาจอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิดและอาจเจ็บปวดกว่าที่จะรับไหว จงใช้สติและอย่าเพิ่งกล่าวหาว่าใครคือสัตว์ร้าย เพียงเพราะเรากลัวความจริงที่ซ่อนอยู่นั่นเอง แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ